สวัสดี ผม Smiley Face ผมจะมาสร้างความสุขให้กับพวกคุณทุกคน แต่ก่อนอื่น ผมอยากให้คุณลองเอานิ้วมาแตะค้างไว้ที่วงกลมสีแดงบนหน้าจอ และอย่าขยับนิ้วไปไหนจนกว่าคลิปจะเล่นเสร็จ ย้ำนะ ว่าอย่าขยับนิ้วไปไหนจนกว่าคลิปจะเล่นเสร็จ <laughs>
Five, four, three, two.
ผมขอขอบคุณทุกคนที่ให้ความร่วมมือด้วยดี และหวังว่าคุณคงจะได้รอยยิ้มกลับบ้านกันนะครับ <laughs>